สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องอาการเนื้อแก้วในมังคุดนะครับ อาการเนื้อแก้วในมังคุดนี้มักจะเกิดกับ เนื้อพูที่ใหญ่ที่สุดหรือใกล้เคียงนะครับ จะมีลักษณะใสๆนะครับ และเสียรสชาติไปหมดทำให้มังคุดนั้น ราคาตกลงมากเลยนะครับ สาเหตุนะครับเกิดจากหนึ่งนะครับ มังคุดช่วงพัฒนาผลนะครับ จากผลเล็กไปเป็นผลใหญ่นะ มีช่วงที่ขาดน้ำ พอมีช่วงที่ขาดน้ำแล้ว หลังจากนั้นได้รับน้ำพอได้รับน้ำปั๊บมังคุดก็จะดูดน้ำเข้าลำต้นมากผิดปกติ นะครับ การที่น้ำเข้าลำต้นมากผิดปกตินี้จะไปเกิดผลเสียก็คือ ทำให้ เปลือกมังคุดปริแตกเพราะว่าน้ำเข้าไปแล้วผล เปลือกผลขยายตัวไม่ทันนะครับ เกิดอาการยางไหล ประการที่สองก็คือ น้ำที่เข้าไปอย่างรวดเร็วในปริมาณที่มาก ไปรบกวนระบบการสะสมแป้งและน้ำตาลของเนื้อมังคุด ทำให้มีระบบ ที่ผิดปกติไป จึงเกิดอาการเนื้อแก้วเนื้อใสขึ้นนะครับ สาเหตุที่สองเกิดจาก จุลธาตุหลาย ๆ ตัวนะครับ มีบางตำราก็ว่าสังกะสีบ้างธาตุโน้นธาตุนี้บ้าง อันนี้ก็ยังเป็นที่สรุปแน่ชัดยังไม่ได้นะครับ ดังนั้นวิธีป้องกันแก้แก้ไขนะครับ ที่ดีที่สุดประการแรกก็คือ อย่าให้มังคุดในช่วงพัฒนาผลขาดน้ำนะครับ อันที่สองก็คือ ฉีดพ่นด้วย แร่ธาตุจุลธาตุนะครับ พวกธาตุอาหาร เช่น สังกะสี ทองแดงเหล็ก แมงกานีสต่างๆ ที่เป็นจุลธาตุนะครับ ฉีดพ่นให้กับมังคุดในช่วงขยายผล เพื่อป้องกันอาการขาดธาตุจุลธาตุต่างๆนะครับ กระผมรองศาสตราจารย์ดรชยพร แอคะรัจน์สวัสดีครับ